มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บักเขียบหมูอีกตามเคย มื้อนี้แม่บักเขียบหมูสิพามาเฮ็ดโอดบอน โอดบอนนี่มันเป็นอาหารของทางภาคเหนือของประเทศลาว โอดบอนนี่เราเฮ็ดให้มันส้ม แล้วเราก็เอามาตำแจ่ว มันเป็นอาหารที่ว่าแซ่บแซ่บ จากที่เราได้ต้นบอนมาเราก็มาตัดเป็นท่อน แยกใบแยกต้นออก แล้วเราก็ไปเอาเอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วเราก็เอามาผ่าเป็นเส้น ผ่าเป็นเส้นน้อยๆบางๆโลด หลังจากที่เราผ่าเป็นเส้นแล้ว เราก็เอาไปตากแดด ไปตากแดดนี่ก็แดดแห้งๆนี่ก็ประมาณสองหาสามแดดพู้นเด้อ ให้มันแห้งดี บัดนี้ตากแดดแห้งดีแล้วก็เราก็เอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาดอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตอนเราตากแดดมันจะมีขี้ฝุ่นขี้ดินปลิวมานำลม อันแนะนำเวลาล้างหั้นใส่ถุงมือแหน่เด้อ เพราะว่าตอนข้อยล้างนะข้อยบ่ได้ใส่ถุงมือ คันแท้คันว่า จากนั้นอันเราล้างได้สะอาดแล้วเนาะ เราก็เอาน้ำข้าวม่าหั้นมาถอกใส่ ถอกใส่แล้วเราก็มานวดมาคั้นมัน คือเราคั้นส้มผักหั้นแหละ นวดไปเรื่อยๆให้อันน่ะบอนเราหั้นอ่อนนุ่ม คั้นอยู่หั้นแหละ คั้นคือเราคั้นส้มผักหั้นแหละ หลังจากเรานวดได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ หรือว่าเอาหยังมาปิด ปิดไว้ ปะไว้สามคืน เอาไว้สามคืน เพราะว่าให้มันส้มหั้นนะ ให้บอนมันส้ม คันมันส้มแล้วมันจะบ่คัน นี่หลังจากที่ข้อยปะไว้ได้สามคืน มันก็ออกเป็นสีเหลืองๆแนวนี้ แล้วมันก็จะมีกลิ่น กลิ่นน้ำข้าวมวก น้ำข้าวม่าหั้นนะ มีกลิ่นบูดๆส้มๆ แต่ว่ามันบ่เป็นหยัง เราก็เอามาล้าง เราก็เอามาล้างประมาณสองสามน้ำพู้นแหละ ล้างบ่ให้มันมีกลิ่นบูดกลิ่นส้มหั้น ล้างดีๆ บีบน้ำออก น้ำข้าวม่า น้ำข้าวมวกหั้นบีบออก แล้วก็ล้างสองสามน้ำ หลังจากที่เราล้างได้สะอาดแล้ว แล้วเราก็เอามาปรุงรสชาติอีก ปรุงเกลือ แป้งนัว ก็บ่ต้องปรุงเค็มหลายก็ได้ ปรุงธรรมดา เราก็ คนให้มันเข้ากัน นวดให้มันเข้ากัน ให้เนื้ออันน่ะ ให้เกลือมันเข้าเนื้อเข้าหนังหั้นแหละไป เข้าในเนื้อบอนหั้น จากนั้นแล้วเราก็เอาไปนึ่ง ขั้นตอนการนึ่งนี่แม่น เราจะนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงหาสองชั่วโมงพู้นเด้อ เพราะว่าบอนที่เราเอามาเฮ็ดนี่มันจะเป็นบอนแก่ เพราะว่าบอนอ่อนนี่จะเฮ็ดบ่ได้ เอาอันต้นบอนที่มันแก่ใบที่สองที่สามหั้นนะ หนึ่ง สองชั่วโมงพู้นล่ะให้มันอ่อนให้มันนุ่ม จากนั้นแล้วเราก็เกี่ยมเอามาปรุงรสชาติที่เราต้องการ บัดนี้เรามาเฮ็ดแจ่วหรือเฮ็ดแหนบก็ได้ อันนี้ข้อยก็ตำหมักเผ็ด หัวผักบั่ว หัวสิงไค หมักแคน ตำใส่กัน หลังจากนั้นข้อยก็เอาบอนโอดบอนที่ข้อยนึ่งหั้น เอามาตำใส่ ตำให้มันแหลกๆ ให้มันเหนียวๆพู้นแหละ จากนั้นอันก่อนที่เราสิปรุงอีกหั้น ให้ซีมเบิ่งก่อนเด้อบอนเราหั้นเด้อ ซีมเบิ่งว่ามันเค็มบ่ เพราะว่าคันมันเค็มแล้วเราจะบ่ต้องปรุงหยังอีกก็ได้ อันนี้บอนข้อยมันบ่ได้เค็มมันจาง แล้วข้อยก็ใส่ปลาแดก อันนี้ข้อยก็ใส่ปลาแดกแป้งนัว แล้วก็ตำให้มันแหลกๆเหนียวๆพู้นแหละ เด้ เราตำได้ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ต้นหอมบัวใส่แหน่เพื่อความหอม แล้วก็ตำๆหน่อยนึง ตำให้มันทั่วถึงกัน หลังจากนั้นเราก็เอามาห่อใบตอง ใบตองนี่สองชั้นเด้อนี่เด้อ ห่อม้วนไปม้วนไป เพราะว่าเราสิเอาอันน่ะไปย่างไฟ เอาไปปิ้งหั้นนะ เอาไปย่างไฟให้อันน่ะโอดบอนเฮา แจ่วโอดบอนเฮานี่ให้มันแห้ม แห้มแล้วก็มันก็หอม หอมใบตองไหม้หั้นหอมหอม หอมมะแคนแน่ หอมมะแคนหัวสิงไคที่เราตำไปหั้นแหละ อันนี้เราก็ปิ้งไฟไปโดนเติบแล้ว ทางในก็สุกแล้ว ต้นหอมต้นหยังมันสุกแล้วทางใน มาแกะเบิ่งได้บาดนี้ ไข่ออกมา โอ้ย หอมแท้หอมว่าซุมเจ้าเอ้ย นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาบ่ายแล้วนะบัดนี้นะ กินแบบง่ายๆโลดนี่ อ้ำ โอ้ยเนาะ แซ่บเด้ ขนาดพากก็ยังกลืนน้ำลาย <laughs> เห็นตัวเองกินยังกลืนน้ำลายนำแล้ว อ้ำ เข้าไปคำใหญ่ๆโลดซุมเจ้าเอ้ย กินเข้าไปโลด จะแม่นแซ่บ กินแบบง่ายๆแบบนี้แหละ อาหารบ้านนาบ้านเฮา
แม่แม่กินหยัง
อีแม่กินโอดบอนพู้น เลียฮอดนิ้วมือความแซ่บ